ครับสวัสดีครับผมวันนี้ควานโจโจ้และพ่อตาเนาะมากับตาเนาะครับผมมาวันนี้มาหว่านแหนะครับผม วันนี้ได้ตาบ้างเดียวนะครับตั้งเดียวนะครับผมเต็มไปหมดเลยครับผม ก็กลางคืนออกจากโจโจ้มาทำไลฟ์สดเสร็จแล้วก็มาหาปลาอย่างนี้นะครับผมกลางคืนครับผมเพราะแม่น้ำมูลแม่น้ำชีมาจวบกันน้ำจะท่วมแล้วครับผม น้ำจะท่วมทุ่งนาแล้วครับผม นี่ครับถูกถูกนะครับผม ตั้งเดียวนะครับผมตั้งเดียวนะครับผมนี่ ตั้งเดียวเลยครับผม ภูมิใจตาภูมิใจไหม ภูมิใจเนาะ เออตาไม่ค่อยรู้จะพูดนะครับผม <laughs> ตาแกเป็นคนโบราณครับผมอุ้ยตั้งเดียวนะครับผมนี่ ถูกเต็มไปหมดเลยครับผม สุดยอดสุดยอด นะครับมองครับผม ครับไม่รู้วันนี้จะเอาไปหมดหรือเปล่าแค่ตั้งเดียวขนาดนี้นะครับผมไม่รู้คืนนี้จะไปหมดหรือเปล่า <laughs> ตาก็จะสูบอันนี้บุหรี่ตา สูบนี้เลย ครับ โอ้โหสุดยอดสุดยอดเลย นะครับ ตาก็เริ่มเจ็บแล้วครับผม พรุ่งนี้ก็ให้แม่ควาน ต้มแกงให้กินนะครับเนาะ อันนี้ถูกเยอะเลยตั้งดั้งเดียวนะครับผมในวันนี้จะไปหมดหรือเปล่าแค่แค่ครั้งเดียวนะครับผมเนี่ย ว่าจะหวานสักสิบห้าหกครั้งก็จะกลับบ้านนะครับผม ตาครับนี่ตาสูบบุหรี่เลยยาซองนะครับผมไม่ใช่ยาเส้นนะครับผมยาซองนั่นนะ <laughs> ไม่ใช่ธรรมดานะครับผมตาท่านไม่รู้ไม่รู้สูบยาเส้นเนาะท่านสูบแต่ยาซองนะครับผม ก็ได้หาปลาอย่างนี้ครับผมขึ้นไปข้างบนก็ไปหมู่บ้านช้างก็ เอาไปขายบ้างอะไรบ้างเนาะพอได้คะแนนนะครับผมซื้อน้ำมันรถซื้อกับ ซื้อผงชูรสนะครับเนาะก็หาปลาแกท่านหาปลาตามแม่น้ำมูลประจำโดยมากแกจะไม่ค่อยขึ้นบ้านนะครับ แกจะอยู่แต่กับนอนกับเรือเลยนะครับผมนอนกับเรือ ถ้าได้ปลาเยอะก็จะขึ้นนะครับถ้าไม่ได้ปลาเท่าไหร่ไม่ขึ้นนะครับผม เดี๋ยวก็บอกให้ยายมาเอาปลาไปขายแล้วครับผม ก็พรุ่งนี้เช้าก็จะให้ยายเอาปลาไปขายนะครับผมประมาณนี้นะครับผม นี่นะครับผมมาหากิน วิถีอีสานหมู่บ้านช้างนะครับผมควานช้างเลี้ยงช้างก็ไม่ใช่เลี้ยงช้างอย่างเดียวนะครับผมก็มาหาปูหาปลากลางคืนเนาะกลางวันก็ ไปดูช้างดูโจโจ้นะครับผม ครับผมนี่ผม ก็มาร่วมกันนะครับผม เนี่ยของแท้ครับผมได้แน่นอนเนี่ยตั้งเดียวนะครับผมตั้งเดียวมาถึงก็เอาเลยครับผม ว่าจะเอาสี่ห้าตั้งก็จะกลับแล้วครับผมเอาเยอะไม่ได้ <laughs> เอา เพราะว่ากลัวเอาไปจะรีบไม่ได้เอาน้ำแข็งมาแช่นะครับ ไม่ซื้อน้ำแข็งมาจะรีบเอาขึ้นไปไว้ก่อนครับผม เดี๋ยวดึกๆค่อยมาใหม่อีกครับผมมาอีกครั้งหนึ่งครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผมได้ได้ได้ตัวใหญ่ด้วยนะครับผมตัวใหญ่ คะแนนตัวใหญ่ๆอันนี้ได้เยอะคะแนนได้ยี่สิบตัวหัวตัวมั้งนี่สามสิบตัวครับผม ประมาณนั้นครับผม ก่อนโจโจ้พาพ่อใหญ่มาหาปลานะครับนะ พาพ่อใหญ่มาหาปลาครับนี่สองเนี่ยตั้งเดียวนะครับผมนี่ตั้งเดียวนะครับผมนี่ได้ขนาดนี้เลยครับผม หว่านครั้งเดียวนะครับ ก็มากันกลางคืนนะครับผมใช้ไฟสายสองดวงนะครับผมสองสองหัวเลยครับคนละดวงเลยครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผม นี่ครับโอเคครับนี่ตาก็เจ็บหมดแล้วแป๊บเดียวครับผมก็เป็นแหเอ็นเนาะไม่ใช่แหได้เนาะแหเอ็น ก็เอามาซื้อมาจากอ่าสุรินทร์นะครับผมก็ ผืนนี้ก็ประมาณพันสองนะครับผมก็คุ้มแล้วล่ะคุ้มแล้วล่ะครับคุ้มแล้วครับผม ก็หว่านมาหลายปีแล้วเนาะ นี่นะครับก็ชื่อซาเล้งคู่ใจโจโจ้ก็มาด้วยวันนี้ครับ ก็ใช้ซาเล้งเป็นพาหนะนะครับเนาะก็ออกจากบ้านมาก็สองกิโลกว่าเกือบสามกิโลนะครับผมถ้าเดินไม่ไหวแล้วครับผม ต่อต่อไปก็เป็นครั้งที่สองนะครับผม ครั้งนี้จะได้ไหมเอ่ยเนาะคอยดูนะครับผม คอยติดตามไปเรื่อยนะครับผม ไปเดินต่อเรา ซาเล้งที่นี่เนาะ ครับเดี๋ยวทิ้งซาเล้งไว้นี้แหละเดี๋ยวเดินเอาครับผม ตาก็เดินหน้านะครับผม ครับผมได้แล้วนะครับผมได้ตัวใหญ่แล้วครับผมตั้งเดียวนะครับผมตั้งเดียวหว่านครั้งเดียวนะครับนี่ ผมไป ไปต่อครับผม หมู่บ้านช้างนี่เป็นหมู่บ้าน หากินง่ายนะครับผมหากินง่ายนะครับถ้ามีไปไปป่าไปป่าช้างเนาะช้างที่ป่าที่ผูกช้างก็มีเห็ดระโงกนะครับผมฤดูนี้มีเห็ดกิน ถ้าลงมาทุ่งนาวังทะลุก็มีปลากินนะครับผมมีทั้งน้ำมีทั้งป่าที่นี่นะครับผม ก็บรรพบุรุษก็มาเห็นที่ทำเลเหมาะเนาะ ก็ขี่ช้างมาตั้งแต่ นู่นนะประเทศอะไรนะประเทศเขมรนู่นนะประเทศลาวนะครับเนาะ บรรพบุรุษก็มาทางนู้นนะครับผมก็พากันนั่งช้างมาเจอตรงนี้เป็นสถานที่เลี้ยงช้างดีก็เลยเป็นหมู่บ้านช้างจนปัจจุบันมีช้างเกือบหกเจ็ดร้อยเชือกนะห้าหกร้อยเชือกนะครับประมาณนี้นะครับผม พวกผมก็ได้เกิดมาหลังๆก็บรรพบุรุษก็แบ่งสมบัติไว้ให้ก็อยู่กันอยู่ที่นี่แหละครับผมก็ บางทีก็น้ำท่วมบางทีก็น้ำไม่ท่วมนะครับครับผมอ่าลงไปแล้วครั้งหนึ่งครั้งอีกครั้งสองนะครับผม รอบนี้จะพลาดไหมเนาะเนาะ นี่ครับ ตาดึงมาแล้วครับผม ดึงขึ้นมาแล้วดึงขึ้นมาแล้ว โอ้โห รอบนี้ไม่พลาดรอบนี้ไม่พลาดครับรอบนี้ไม่พลาดครับ ไม่พลาดนะครับผมไม่พลาด รอบนี้ไม่พลาด นี่ครับรอบนี้ไม่พลาดนะครับ ดูจะจะเลยครับผมเนี่ยรอบนี้ไม่พลาดนะครับผมสองรอบนี้นะครับผมสองครั้งนี้นะครับผม เนี่ยของแท้ครับ นี่ครับ เต็มไปหมดเลยครับผม แต่ชุดนี้มี มีคะแนนเล็กนะครับคะแนนเล็กครับเล็กๆครับผม ไม่ไม่ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่นะครับผม เอาไปทำปลาจ่อมพอดีเลยครับผมนี่ปลานี่ เดี๋ยวเอาไปทำปลาจ่อมเนาะ อร่อยตัวแดงๆเลยปลาจ่อมนะครับผมทำให้ให้แดงๆนะครับผม นี่ครับ นี่รอบสองนะครับผม รอบสองครับผม ก็มาหามาเดี๋ยวนี้ขณะนี้ก็อยู่ประมาณสองทุ่มนะผมออกมาทุ่มครึ่งมาถึงที่นี่ก็สองทุ่มกว่าๆแล้วครับผม นี่ครับผมถ้าหว่านทั้งวันทั้งคืนก็จะเอารถมาใส่เอาเลยครับผมหว่านอย่างนี้นะครับผม ต้องหารถมาใส่นะครับผมไปไม่หมดนะครับผมแค่เอาแค่ พอได้ค่าน้ำมันค่าอะไรนะครับผม ไปเอาไปถึงหมู่บ้านช้างก็เอาไปหาคะแนนค่าน้ำมันบ้างค่าบุหรี่บ้างเนาะครับเนาะค่าปลากระป๋องเบื่อปลากินปลาเยอะเนาะ หวานหามีแต่กินแต่ปลานะครับผมก็เอาของตลของนี่ ตลาดมากินบ้างอย่างปลาทูเค็มเนาะ ปลาทูนึ่งอย่างนี้นะครับผม แต่ปลาน้ำจืดกินจนจะเบื่อแล้วครับผมก็ขายออกไปบ้างนะครับเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับผม ตาก็จัดการเลยครับผม เต้นตอกแตกตอกแตกอยู่เลยครับผม เนี่ยสองตั้งไม่ใช่น้อยนะครับสองตั้งสองตั้งเลยครับผม เอาไปทำปลาจ่อมนะครับผม เอาไปทำปลาจ่อมกัน ปลาเยอะครับไม่ค่อยมีคนหากินเนาะ โดยมากจะพากันดูแลแต่ช้างแต่ไม่ค่อยทำมาหากินกันปลาเลยชุมนะครับผม ก็ โดยมากจะซื้อกันกินนะโดยมากไม่มีไม่มีควานช้างไม่ค่อยได้ออกมาหากินหรอกครับผม โดยมากก็ขึ้นไปก็ไม่พอกันหรอกผม ถ้าเอาไปขายไม่พอกันหรอกครับผม เจอปลาเล็กปลาน้อยเข้าไปเลยเอาไปทำปลาจ่อมนะครับผมตัวใหญ่ๆก็ต้มนะครับผมตัวนี้ ตัวใหญ่มีนะครับต้มแน่นอนครับคงจะมีมาเรื่อยๆนะครับผมตัวเล็กเราก็ทำปลาจ่อมนะครับดูสิสองตั้งนะครับผมสองตั้งนะครับผม รอตั้งที่สามจะเป็นยังไง ตั้งที่สามจะได้เท่าไหร่คอยดูครับผม ก็มีรถทำ รถแมคโครยังทำงานอยู่ครับผม ไป เดินทางต่อแล้ว วันนี้จะให้ตาเป็นพระเอกแล้ววันนี้ ถ้าผมมากับแกครั้งไรผมไม่ค่อยได้ ได้หวานหรอกครับผม แกจะหวานคนเดียวผมเป็น เป็น ที่ปรึกษาเนาะที่ปรึกษา <laughs> นั่งเดินตามตูดอย่างเดียวเป็นเพื่อนคุยนะครับผม เพราะเขตนี้แกคุมหมดแล้วครับผมแกหากินจนจนจน เรือสองสามลำก็ซื้อมาพังไปหมดแล้วครับผมก็หลายปีเนาะ ก็เพิ่งซื้อเรือมาใหม่ ไม่ได้สองเดือนนี่แหละครับผมท่าน แกไปซื้อมา คันละแปดพันบ่ ครับเรือไม่ค่อยใหญ่นะครับผม นั่งเรือหวานนะครับผมแต่วันนี้ไม่ได้นั่งเรือหวานหรอกครับผมเพราะว่าเรือเพื่อนเพื่อนยืมเข้าไปข้างในครับผม พาไปหาปลานู่นอยู่ไกลนะครับผม ก็เลยเดินเดินหวานนะครับผมทุกครั้งต้องนั่งเรือหวานนะครับผม วันนี้ก็เลย ไม่ได้นั่งเรือหวานว่าจะนั่งมานั่งเรือหวานแต่ว่าเพื่อนโทรไปหาเพื่อนว่าเพื่อนยืมยืมเรือไปก่อนว่างั้น อ่ะไม่เป็นไรเราเดินเอาดีกว่าเดินหวานก็ได้ ไปเรื่อยๆนะครับผม ทำมาหากินกลางคืนนะครับผมฮะ พรุ่งนี้เช้าก็ไปตัดหญ้าให้โจโจ้นะครับ ตอนกลางคืนก็ออกหาบ้างนะประมาณสี่ห้าหกทุ่มก็จะกลับบ้านนะครับผมประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวได้เยอะๆก็ย่างปลากินหน่อยครับผม กินก่อนแล้วเข้าบ้านเนาะ นี่ก็ไม่ใช่น้อยนะครับแค่สองของสองตั้งนะครับสองครั้งนะครับ เดินไปเรื่อย ยังไม่ถึงที่หวานนะครับผม ระวังงูเลยตา ดูดีๆนะงูเยอะนะ งูเห่างูเห่าอ่ะ โอ้อากาศเย็นนะครับผมอากาศตอนคืนที่แม่น้ำมูลแม่น้ำชีที่มาจวบกันนะครับผมอากาศเย็นเจี๊ยบเลยครับผม ไม่ร้อนนะครับผม มันมีแต่น้ำล้วนๆครับผม ถ้าน้ำท่วมมาก็ใช้เรือยิง ยิงหนูนะครับผมหนูจะขึ้นต้นไม้นะครับผม พวกผมก็จะใช้เรือ ขึ้นเรือยิง เพราะน้ำท่วมหนูและงูก็จะขึ้นต้นไม้เนาะ ก็เราก็พายไปหาต้นไม้แล้วเราก็เห็นงูก็ยิงงูเลยครับผม เห็นหนูก็ยิงหนูนะอันนี้น้ำยังไม่ท่วมแรงนะครับผม รอเดือนตุลาครับผมเต็มเต็มไปหมดนะครับผมก็ ใช้เรือหาปูหาหนูเนาะหาหนูกับหางูนะครับผม ได้ทุกชนิดนะครับอ่านกอะไรนะนกอะไร ครับผม บังที่สามนะครับผมดูว่ารอว่าจะดีไหมจะได้ไหมบังนี้ครับผม สองบังขนาดนี้สองบังครับสองครั้งเนาะ ไม่ใช่น้อยนะครับสองครั้ง เดี๋ยวรออีกตั้งหนึ่งนะครับผมตั้งนี้ ตาก็ลงอีกแล้ว นะครับ วับ เรียบร้อยลงแล้วดูลุ้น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 นี่นะครับลุ้นลุ้นชุดนี้นะครับผม ลุ้นดูลุ้นชุดนี้จะได้ไหม ตาลงไปข้างหลัง อ่านี่ครับแม่น้ำนะครับแม่น้ำชีนะครับผม น้ำไหลเชี่ยวนะครับผม แม่น้ำชี โอ้ ดินเสาะนะครับผม ลุ้น ลุ้นลุ้นตั้งที่สามนะครับพลาดไหม โอ้ตั้งนี้พลาดครับตั้งนี้พลาดครับ ตั้งนี้พลาดไม่ได้เลยครับตั้งนี้ไม่ได้ไม่ได้